ศาสดาผู้ไม่ทำให้สาวกเดือดร้อนในภายหลัง จุนทะ อันหนึ่งศาสดาผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ธรรมก็เป็นอันศาสดากล่าวไว้ดีประกาศไว้ดี เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่ผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ และพระศาสดาทรงทำให้สาวกทั้งหลายของพระองค์เข้าใจอัตถะในสัทธรรม ทั้งธรรมพรหมจรรย์ที่บริบูรณ์ครบถ้วนให้แจ่มแจ้ง ให้เข้าใจง่าย ให้มีบทที่รวบรวมไว้พร้อมแล้ว ให้มีผลอย่างปาฏิหาริย์แก่สาวกเหล่านั้น จนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายต่อมา ศาสดาของสาวกเหล่านั้นปรินิพพานไป ศาสดาเห็นป่านนี้แลปรินิพพานแล้ว ย่อมไม่ทำให้สาวกเดือดร้อนในภายหลัง ข้อนั้นเพราะเหตุไร วงเล็บเปิด สาวกเหล่านั้นคิดว่าวงเล็บปิด เพราะศาสดาผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก และธรรมก็เป็นอันศาสดากล่าวไว้ดีประกาศไว้ดีเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่ผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ และพระศาสดาทรงทำให้เราทั้งหลายให้เข้าใจอัตในพระสัทธรรม ทั้งทรงทำพรหมจรรย์ที่บริบูรณ์ครบถ้วนให้แจ่มแจ้งให้เข้าใจง่าย ให้มีบทรวบรวมไว้พร้อมแล้ว ให้มีผลอย่างปาฏิหาริย์แก่พวกเรา จนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ต่อมาศาสดาปรินิพพานไป จุนทะศาสดาเห็นปานนี้แลปรินิพพานแล้วย่อมไม่ทำให้สาวกทั้งหลายเดือดร้อนในภายหลัง ข้อที่172เรื่องพรหมจรรย์ที่ไม่บริบูรณ์เป็นต้น จุนทะ แม้หากว่าพรหมจรรย์ประกอบด้วยองค์เหล่านี้คือศาสดาเป็นผู้ไม่มั่นคง ไม่เป็นผู้มีประสบการณ์มาก ไม่เป็นผู้บวชมานาน ไม่เป็นผู้มีชีวิตอยู่หลายรัชสมัย ไม่เป็นผู้ล่วงกาลผ่านวัยมามาก พรหมจรรย์นั้นย่อมไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้นอย่างนี้ เมื่อใดพรหมจรรย์ประกอบด้วยองค์เหล่านี้คือศาสดาเป็นผู้มั่นคง มีประสบการณ์มาก บวชมานานมีชีวิตอยู่หลายรัชสมัยล่วงกาลผ่านวัยมามาก เมื่อนั้นพรหมจรรย์นั้นย่อมบริบูรณ์ด้วยองค์นั้นอย่างนี้ ข้อที่173 2. จุนทะแม้หากว่าพรหมจรรย์ประกอบด้วยองค์เหล่านี้คือ ศาสดาเป็นผู้มั่นคง มีประสบการณ์มากบวชมานานมีชีวิตอยู่หลายรัชสมัยล่วงกาลผ่านวัยมามาก แต่ภิกษุสาวกผู้เป็นเถระของศาสดานั้นเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม ไม่ได้รับการแนะนำไม่แกล้วกล้าไม่บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ ไม่อาจกล่าวพระสัทธรรมได้โดยชอบ ไม่อาจแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบ ปรับ วาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยชอบธรรมได้ พรหมจรรย์นั้นย่อมไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้นอย่างนี้ เมื่อใดพรหมจรรย์ประกอบด้วยองค์เหล่านี้คือศาสดาเป็นผู้มั่นคง มีประสบการณ์มากบวชมานานมีชีวิตอยู่หลายรัชสมัยล่วงกาลผ่านวัยมามาก และภิกษุสาวกผู้เป็นเถระของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลมได้รับการแนะนำแกล้วกล้าบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ อาจจะกล่าวพระสัทธรรมได้โดยชอบ อาจแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบรับวาทะ ที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยชอบธรรมได้ เมื่อนั้น พรหมจรรย์นั้นย่อมบริบูรณ์ด้วยองค์นั้น อย่างนี้ คำว่าปรับวาทะนั้นในที่นี้หมายถึงวาทะหรือลัทธิต่างๆของเจ้าลัทธิอื่นนอกพระพุทธศาสนา ข้อที่174ข้อ3จุนทะ แม้หากว่าพรหมจรรย์ประกอบด้วยองค์เหล่านี้คือ ศาสดาเป็นผู้มั่นคง มีประสบการณ์มากบวชมานานมีชีวิตอยู่หลายรัชสมัยล่วงกาลผ่านวัยมามาก และภิกษุสาวกผู้เป็นเถระของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม ได้รับการแนะนำแกล้วกล้าบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ อาจจะกล่าวสัทธรรมได้โดยชอบ อาจแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบรับวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยชอบธรรม แต่ภิกษุสาวกผู้เป็นมัชฌิมะของศาสดานั้นเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม พรหมจรรย์นั้นย่อมไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้นอย่างนี้ ข้อ 4 ภิกษุสาวกผู้เป็นมัชฌิมะของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลมแต่ภิกษุสาวกผู้เป็นนวกะของศาสดานั้นเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม ข้อ 5 ภิกษุสาวกผู้เป็นนวกะของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลมแต่ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นเถรีของศาสดานั้นเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 6 ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นเถรีของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม แต่ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นมัชฌิมะของศาสดานั้นเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 7. ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นมัชฌิมาของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม แต่ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นนวกาของศาสดานั้นเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 8. ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นผู้ นวกาของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม แต่อุบาสกสาวกของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 9. อุบาสกสาวกของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้เฉียบแหลม แต่อุบาสกสาวกของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว บริโภคกามเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 10. อุบาสกสาวกของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว บริโภคกามเป็นผู้เฉียบแหลม แต่อุบาสิกาสาวิกาของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 11. อุบาสิกาสาวิกาของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้เฉียบแหลม แต่อุบาสิกาสาวิกาของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว บริโภคกามเป็นผู้ไม่เฉียบแหลม 12. อุบาสิกาสาวิกาของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกามเป็นผู้เฉียบแหลม แต่พรหมจรรย์ของศาสดานั้นมิได้บริบูรณ์กว้างขวาง แพร่หลาย รู้จักกันโดยมาก มั่นคงดี จนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย 13. พรหมจรรย์ของศาสดานั้นบริบูรณ์ กว้างขวาง แพร่หลาย รู้จักกันโดยมาก มั่นคงดี จนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่พรหมจรรย์นั้นไม่บรรลุถึงความเลิศด้วยลาภและความเลิศด้วยยศ พรหมจรรย์นั้นย่อมไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้นอย่างนี้ จุนทะ เมื่อใดพรหมจรรย์ประกอบด้วยองค์เหล่านี้คือ ศาสดาเป็นผู้มั่นคง มีประสบการณ์มาก บวชมานาน มีชีวิตอยู่หลายรัชสมัย ล่วงกาลผ่านวัยมามาก และภิกษุสาวกผู้เป็นเถระของศาสดานั้น เป็นผู้เฉียบแหลมได้รับการแนะนำแกล้วกล้า บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ อาจจะกล่าวพระสัทธรรมได้โดยชอบ อาจแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ปราบรับวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยชอบธรรมได้ ภิกษุสาวกผู้เป็นมัชฌิมะของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม ภิกษุสาวกผู้เป็นนวกะของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นมัชฌิมาของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม ภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นนวกาของศาสดานั้นเป็นผู้เฉียบแหลม อุบาสกสาวกของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้เฉียบแหลม อุบาสก สาวกของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว บริโภคกามเป็นผู้เฉียบแหลม อุบาสิกาสาวิกาของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้เฉียบแหลม อุบาสิกาสาวิกาของศาสดานั้นเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาว บริโภคกามเป็นผู้เฉียบแหลม พรหมจรรย์ของศาสดานั้นบริบูรณ์ กว้างขวาง แพร่หลาย รู้จักกันโดยมากมั่นคงดี จนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และพรหมจรรย์ของศาสดานั้น บรรลุถึงความเลิศด้วยลาภและความเลิศด้วยยศ เมื่อนั้นพรหมจรรย์นั้นย่อมบริบูรณ์ด้วยองค์นั้นอย่างนี้ จุนทะ ก็บัดนี้เราเป็นศาสดาผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลก ธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว ประกาศไว้ดี เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่เราผู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้ เราทำให้สาวกทั้งหลายเข้าใจ อัตถะในสัทธรรม ทั้งธรรมพรหมจรรย์ที่บริบูรณ์ครบถ้วนให้แจ่มแจ้ง ให้เข้าใจง่าย ให้มีบทที่รวบรวมไว้พร้อมแล้ว ให้มีผลอย่างปาฏิหาริย์แก่สาวกทั้งหลาย จนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็บัดนี้เราเป็นศาสดาเป็นผู้มั่นคง มีประสบการณ์มาก บวชมานาน มีชีวิตอยู่หลายรัชสมัย ล่วงกาลผ่านวัยมามาก จุนทะ บัดนี้มีภิกษุสาวกผู้เป็นเถระของเรา เป็นผู้เฉียบแหลม ได้รับการแนะนำแกล้วกล้า บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะ อาจจะกล่าวพระสัทธรรมได้โดยชอบ อาจแสดงธรรมให้มีปาฏิหาริย์ปราบรับวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยชอบธรรมได้ บัดนี้ภิกษุสาวกผู้เป็นมัชฌิมะของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้ภิกษุสาวกผู้เป็นนวกะของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้ มีภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นเถรีของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้มีภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นมัชฌิมาของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้มีภิกษุณีสาวิกาผู้เป็นนวกาของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้มีอุบาสกสาวกผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์ของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้มีอุบาสกสาวกเป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกามของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้อุบาสิกาสาวิกาผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์ของเราเป็นผู้เฉียบแหลม บัดนี้มีอุบาสิกาสาวิกาผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งขาวห่มขาวบริโภคกามของเราเป็นผู้เฉียบแหลม จุนทะบัดนี้พรหมจรรย์ของเราบริบูรณ์กว้างขวางแพร่หลายรู้จักกันโดยมากมั่นคงดีจนประกาศได้ดีทั่วถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จุนทะ เท่าที่มีศาสดาเกิดขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้ เรายังไม่เห็นศาสดาอื่นแม้ผู้เดียวที่บรรลุถึงความเลิศด้วยลาภและความเลิศ ด้วยยศเหมือนเราเลย อันหนึ่งเท่าที่มีสงฆ์หรือคณะเกิดขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้ เรายังไม่เห็นสงฆ์หรือคณะอื่นแม้หมู่เดียว ที่บรรลุถึงความเลิศด้วยลาภและความเลิศด้วยยศ เหมือนภิกษุสงฆ์เลย บุคคลเมื่อกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงพรหมจรรย์นั้นใดว่าพรหมจรรย์สมบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่าง บริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างไม่หย่อนไม่ยิ่งศาสดากล่าวไว้บริบูรณ์ครบถ้วนศาสดาประกาศไว้ดีแล้ว บุคคลเมื่อกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงพรหมจรรย์นี้นั้นแหละว่าพรหมจรรย์สมบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่าง บริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างไม่หย่อนไม่ยิ่งศาสดากล่าวไว้ดีบริบูรณ์ครบถ้วนศาสดาประกาศไว้ดีแล้ว จุนทะทราบว่าอุทกดาบสรามบุตรกล่าวข้อความอย่างนี้ว่าบุคคลเห็นอยู่ชื่อว่าไม่เห็น ถามว่าบุคคลเห็นอะไรอยู่ชื่อว่าไม่เห็น ตอบว่าบุคคลเห็นใบของมีดโกนที่ลับดีแล้ว แต่ไม่เห็นคมของมีดโกนนั้น จุนทะอุทกดาบสรามบุตรจึงกล่าวข้อความนี้ว่าบุคคลเห็นอยู่ชื่อว่าไม่เห็นข้อความที่อุทกดาบสรามบุตรกล่าวนั้นเป็นธรรมอันซามเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่เป็นของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เพราะหมายเอาเฉพาะมีดโกนเท่านั้นจุนทะ ถ้าบุคคลเมื่อกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงคำนั้นใดว่า บุคคลเห็นอยู่ชื่อว่าไม่เห็น บุคคลเมื่อกล่าวเห็น บุคคลเมื่อกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงคำนี้นั้นแหลว่า บุคคลเห็นอยู่ชื่อว่าไม่เห็นถามว่าบุคคลเห็นอะไรอยู่ชื่อว่าไม่เห็น ตอบว่าพรหมจรรย์สมบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างบริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างไม่หย่อนไม่ยิ่งศาสดากล่าวไว้ดีแล้วบริบูรณ์ครบถ้วนศาสดาประกาศไว้ดีแล้วด้วยเหตุดังนี้แลบุคคลจึงชื่อว่าเห็นพรหมจรรย์นั้นในพรหมจรรย์นี้ ถ้าบุคคลถอนสิ่งนี้ออกไปโดยคิดว่าพรหมจรรย์นั้นจะพึงบริสุทธิ์กว่าด้วยวิธีการนี้ ด้วยเหตุดังนี้แลบุคคลจึงชื่อว่าไม่เห็นพรหมจรรย์นั้นในพรหมจรรย์นี้ ถ้าบุคคลเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปด้วยคิดว่าพรหมจรรย์นั้นจะพึงบริบูรณ์ขึ้นด้วยวิธีการนี้ด้วยเหตุดังนี้แล บุคคลจึงชื่อว่าไม่เห็นพรหมจรรย์นั้น นี้เรียกว่าบุคคลเห็นอยู่ชื่อว่าไม่เห็น จุนทะ บุคคลเมื่อกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงคำนั้นใดว่าพรหมจรรย์สมบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่าง ศาสดาประกาศไว้ดีแล้วบุคคลเมื่อกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงคำนี้นั้นแลว่าพรหมจรรย์สมบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างบริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างไม่หย่อนไม่ยิ่งศาสดากล่าวไว้ดีแล้วบริบูรณ์ครบถ้วนศาสดาประกาศไว้ดีแล้ว เรื่องราวที่อ่านจบลงไปนี้ เป็นตอนหนึ่ง ที่มีอยู่ในหนังสือพระไตรปิฎกสุตตันตปิฎกเล่ม3เรื่องว่าด้วยความแข็งแกร่งของพุทธศาสนานั้นต้องประกอบด้วยอะไร สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ ศาสนาจะ แข็งแกร่งได้ก็ด้วยหนึ่ง พระพุทธเจ้าศาสดาต้องเป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ได้จริง สองหลักธรรมคำสอนต้องเป็นของแท้ของจริงที่สัมผัสได้ปฏิบัติได้จริง สามสาวก ต้องบรรลุธรรมทั้งหมด นับตั้งแต่ สาวกที่เป็นพระสงฆ์ สาวกที่เป็นสามเณร สาวกที่เป็นภิกษุณี สาวกที่เป็น สาวิก สามเณรี สาวกที่เป็น อุบาสก อุบาสิกาทั้งที่เป็นอุบาสกอยู่ในวัด ที่ไม่แต่งงานไม่มีครอบครัว อุบาสิกาที่อยู่ในวัด ที่ไม่แต่งงานไม่มีครอบครัว แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่นอกวัด ที่ถือพรหมจรรย์ถือศีลแปดศีลห้า มีเมียมีสามี มีลูกมีการงานอยู่แต่เป็นโสดาบัน อย่างอนาถบิณฑิกะนางวิสาขาเหล่านี้ถือว่ายังบริโภคกามอยู่แต่เป็นพระโสดาบัน แต่นับตั้งแต่สาวกข้างนอกไปถึงข้างใน คือสำเร็จโสดาบันขึ้นไปทั้งหมด ศาสนานั้นจึงจะแข็งแกร่ง อันนี้คือจุดแข็งแกร่งของศาสนาพุทธเราที่ยืนยงมา 2,500 กว่าปีนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ พิเคราะห์หรือวิเคราะห์สังเกตว่าศาสนาพุทธนั้นหรือศาสนาใดจะแข็งแกร่งได้ด้วยเหตุอะไรก็ตามที่ได้อ่านมานี้ก็ขอให้ไปศึกษาได้ ในสุตตันตปิฎกเล่มที่3ภาคนิเทศ อันนี้เท่าที่อ่านมาให้ฟัง